สวัสดีครับผมเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการปลดล็อค Gmail เครื่อง vivo นะครับ ตัวนี้เป็น Android 11 นะครับ เป็น vivo y20 นะครับ Y20 กับ Y20s หรือว่า vivo ที่เป็น Android 11 รุ่นอื่นก็สามารถใช้แนวทาง นี้ในการปลดได้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกด next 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 ไปเรื่อยๆ จนถึงหน้าติด Gmail ก่อนนะครับผม อันนี้นะครับ ระบบความปลอดภัยของมือถือนะครับ ถ้าเราจำรหัส หน้าจอได้นะครับ ก็ใส่เข้าไป Gmail ก็หลุดนะครับ แต่ถ้าจำไม่ได้มันจะให้เราใช้บัญชี Gmail ในการล็อกอินแทนนะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราปลดรหัสหน้าจอออกแล้วนะครับ ปลดรหัสหน้าจอผ่านกับคอมนะครับ รุ่นนี้ ก็จะติดล็อค Google Account อย่างนี้นะครับ ทีนี้นะครับ มันจะมีบั๊กของตัวภาษานะครับผม ให้เราย้อนกลับไปหน้าแรกนะครับ ปรับเป็นภาษาอันนี้นะครับ ภาษานี้ ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็กดถัดไป อย่าลืมเชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยนะครับ กดให้มันมีแป้นพิมพ์ขึ้นมานะครับผม แล้วก็กดแช่ไปที่รูปโลก แล้วก็กดไปที่สีน้ำเงินตัวนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่อันนี้นะครับผม แล้วก็ให้เราเลื่อนหานะครับ มันจะเป็นตัวนี้เป็นลูกศรขีดอยู่นะครับ กดเข้าไปที่ลูกศร ทีนี้กดไปที่3จุดขวามือบนนะครับ มันจะเป็นรูปไข่ปลากดเข้าไป กดเข้าไปแล้วก็เอาอันสุดท้ายนะครับ ทีนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นหัวข้อนี้นะครับ มันจะต้องเขียนเลข1นำหน้าอย่างนี้นะครับ กดเข้าไป โอเคครับ ทีนี้ให้เราเลื่อนหา เลื่อนหา YouTube นะครับผม กดเข้าไปที่ YouTube แล้วก็กดอันแรกนะครับ เลื่อนลงมาล่างๆเลยนะครับ เอาอันสุดท้ายนะครับผม อันสุดท้ายเสร็จปุ๊บเอาอันสุดท้ายอีกรอบครับ แล้วก็เอาคำว่าที่มันมี YouTube ภาษาอังกฤษนำหน้าตัวนี้นะครับ ให้เราเลือกเป็นโคมนะครับ แล้วก็กดอันนี้ แล้วก็กดอันนี้นะครับ แล้วก็ no thanks ทีนี้นะครับ ตัวนี้ให้เราพิมพ์ไปที่ URL ด้านบนสุดเลยนะครับ พิมพ์ว่า add มันเป็นฟอนต์นี้ อย่างนี้นะครับผม แล้วก็เอาลิงก์แรกนะครับ ให้ search คำว่า add ROM นะครับ แล้วก็กดรูปแว่นขยายที่คีย์บอร์ดได้เลยนะครับ มันจะได้มาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เอาลิงก์แรก อันนี้นะครับให้เราเลือก อันที่ 3 นะครับ Open Setting App นะครับผม อันนี้นะครับ อันนี้เราจะต้องไปปรับกลับมาเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยก่อนนะครับ เพื่อว่าให้มันง่ายต่อเมนูนะครับผม ผมจะหาที่ปรับภาษาก่อนนะครับ น่าจะอันนี้นะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็สังเกตมันจะเป็นรูปโลกนะครับ กดเข้าไปที่รูปโลก พอรูปโลกเสร็จนะครับ กดอันน่าจะอันแรกนะครับ ภาษา กด add ภาษามานะครับ มันจะเป็นรูปบวก แล้วก็กดไปที่รูปบวก เลื่อนหาภาษานะครับ เอาอังกฤษนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าภาษาอังกฤษมันจะสากลดีนะครับผม แล้วก็เอาอันนี้นะครับ ทีนี้นะครับให้เราเลื่อนตัวนี้ขึ้นไป มันจะเป็นภาษาอังกฤษไหมเห็นไหมครับ เลื่อนอย่างนี้ ให้เราเลื่อนอังกฤษอยู่บนนะครับผม รีมูฟภาษาตัวนี้ทิ้งด้วยนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับมานะครับ ทีนี้ เราหาคำว่า security นะครับผม เราจะตั้งรหัสหน้าจอทับเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวลองอันแรกก่อนนะครับว่ามันกดได้ไหม ถ้าเป็น Android เวอร์ชันสูงๆมันจะกดไม่ได้นะครับพวกนี้ มันจะมีอีกบั๊กหนึ่งก็คือบั๊กลายนิ้วมือกับบั๊กใบหน้านะครับ เราลองลายนิ้วมือดูได้ไหม ลายนิ้วมือก็ไม่ได้นะครับ ฟีดทัชใบหน้าล่ะ ใบหน้าก็ไม่ได้ เราก็กดเปิดนะครับ กดเปิดให้มันได้ในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ กดเปิดอีกรอบ เปิดได้ไหม กดเปิดแล้วนะครับ กดย้อนกลับ ถ้าเครื่องไหนตั้งรหัสทับไม่ได้นะครับ ย้อนกลับมา ต้องไปหน้าเว็บ No Thanks ให้เราไปติดตั้งแอป Q Shortcut Maker ตรงนี้นะครับผม กดโอเค กด Open นะครับ กด Setting นะครับ เปิดนะครับ เปิดตัวนี้ แล้วก็พอเปิดให้มันได้อย่างนี้ กดย้อนกลับทีนึง กด Install แอปก็ติดตั้งไม่ได้อีก ตั้งไม่ได้อีก ฮัลโหล ถ้ามันเป็นอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทำวิธีนี้ดู กดไปที่ Open Setting App นะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า แอปตัวนี้นะครับผม แล้วก็กด Search All 51 App นะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Google Play Service นะครับ Disable เลยนะครับผม Disable App Stop มันด้วยนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าบั๊กนี้ไม่ผ่านคือมันจะกลับมา Google Chrome ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูบั๊กนี้ดู อันนี้มันเป็น vivo Android 11 นะครับผม กดย้อนกลับไปรัวๆเลยนะครับ ปิดเปิดเครื่องใหม่เลยก็ได้ครับผม จริงๆบางเครื่องอาจจะจบที่ตั้งรหัสทับก็จบแล้วนะครับ หรือติดตั้งแอปก็จบนะครับ แต่เครื่องนี้ทั้งติดตั้งแอปไม่ได้ ตั้งรหัสทับไม่ได้นะครับ ก็ไป Disable Google Play Service เอานะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะหลุดไหม โอเค ครับมันก็จะหมุนอยู่อย่างนี้อยู่นานอยู่นะครับ ถ้ามันหมุนอย่างนี้ไม่ไปไหนนะครับ กดย้อนกลับมาอย่างนี้ กดคำว่า ย้อนกลับอีกนะครับ ไป stop Wi-Fi ออกนะครับผม stop Wi-Fi ออกนะครับ ถอดซิมด้วยนะครับ ถ้าเครื่องไหนมีซิม stop Wi-Fi ออกแล้วกด next กด skip next skip เข้าได้แล้วนะครับ เข้าได้แล้ว เรามาดูกันนะครับว่ามันเป็น vivo อะไร ทำไม ทุกวันนี้ระบบความปลอดภัยของ vivo ก็ค่อนข้างแข็งอยู่นะครับ Version Android 11 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็ไปที่ตั้งค่าเหมือนเดิม ที่ตรงนี้นะครับอย่าลืมไปเปิดแอปที่เราปิดด้วยนะครับ Google Play Service กด Enable นะครับ แค่นี้ครับผมจบส่งงานนะครับ